เค มีตัวเล็กตัวจิ๋ว ดู ข้างใน
อ้าวหยิบแครอทให้มั่งหยิบแครอทให้มั่ง
กระต่ายทำไมอ่ะ
แครอทให้มั่งปล่อยเออ
วเลนะ วู้
เฮ้ยตัวนี้ ตัวนี้ดูมากเลย
เอาให้ใหม่ เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ เอาให้เลย
อีบริกา โอ้บักใหญ่เลย โอ้ โห
วางดีๆอย่ามาใกล้ เดี๋ยวผมเงียบเขานะ
เงียบ
ครับ นี่เอาดิป้างมั่งอันนี้นี่นี่เอาดิป้างมั่ง
อาเปิ้ล เอาไปกันดีดี เอาหนู
สกปรกอีอ่ะมึงดูมึงดู เฮ้ย
เอาไปให้กระต่ายไปให้กระต่ายจับไปแค่เราไปให้กระต่ายไป นี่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 เอาไป
โอ้ใหญ่ใหญ่
ป้างอีกอ่ะป้างอีกกับพ่อถ่ายรูปให้ นี่ ป้างป้างป้างนี่ ไปไหนแล้วนู่นนู่นนู่น ป้อนสิ
แบลิซา เฮลโล เออ ไปเล่นต่อได้ไหม
เออเดี๋ยวพาไปเล่น